สวัสดีครับ ช่างกุญแจร่อนพิบูลนะครับ วันนี้มาติดตั้งรีโมท อีซูซุ 1.9 ตัวปี 2020 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุด ลูกค้ามีกุญแจธรรมดาแบบนี้นะครับ ติดตั้งใหม่เป็นแบบพับเก็บก้านได้นะครับ 2 ดอก เสร็จแล้วมาทดสอบ การใช้งานนะครับ ใช้ได้ทั้ง 2 ดอก เก็บก้านอย่างนี้นะครับ ลองทดสอบสตาร์ทดู สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับ ดอกแรก มาดอกต่อไปนะครับ ใช้งานได้ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดตั้งรีโมท รถยนต์ทุกรุ่นทุกแบบนะครับ ติดต่อช่างกุญแจร่อนพิบูลย์ได้นะครับ 0625782693 ครับ ขอบคุณครับ